สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ พอดีว่าประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับศีรษะค่ะ
นอนน้อยพักผ่อนน้อยติดมือถือติดต่อเป็นเวลาหลายวันตื่นเช้ามากำลังจะโหนบาร์เกิดหน้ามืดนั่งลงที่พื้นแล้วก็ล้มตึงลงไปหัวโขกที่พื้นเลยนะคะเกิดเป็นบ้านหมุนตกใจกลัวมากเลยค่ะจากนั้นก็นอนพักพอตื่นขึ้นมาก็รีบหาข้อมูลค่ะคิดว่าโชคดีที่ใส่ที่หนีบผมตัวนี้ค่ะเพื่อลดแรงกระแทกที่พื้นนะคะหัวนี่ปูดโนเลยค่ะทุกคนค่อนข้างตกใจกลัวเลยจริงๆค่ะ
วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคหินปูนในชั้นในหูหลุดค่ะ รับชมเลยนะคะ
โรคตะกอนหินปูนในชั้นในหูหลุดหรือว่าเคลื่อนนะคะที่เราอาจสามารถวินิจฉัยได้ด้วยตัวเองดังนี้ค่ะก็จะมีอาการเวียนศรีษะบ้านหมุนไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะหูไม่อื้อการได้ยินปกติระบบประสาทปกติค่ะบางบางคนจะมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะส่วนการป้องกันก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดอย่าติดมือถือมากค่ะสาเหตุของโรคนะคะ หนึ่ง เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติตามอายุค่ะแต่ก็ยังสามารถพบได้ในเด็กนะคะเป็นส่วนน้อยค่ะและสองการได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะค่ะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะค่าศีรษะไม่แตกแค่โนนะคะก็ให้ประคบเย็นสัก สองถึงสาม วันค่ะหรือจะใช้ทิชชู่ห่อกับก้อนน้ำแข็งนะคะแล้วก็ค่อยๆวนประคบค่ะเสร็จแล้วก็ทาบาล์มหรือว่ายาหม่องนะคะทาก็จะค่อยๆยุบลงค่ะหรือถ้าใครเกิดหัวแตกก็ให้ล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะแล้วค่อยประคบเย็นแล้วก็บาล์มหรือยาหม่องนะคะผ่านไปวันที่สี่ที่ห้านะคะก็ให้ประคบร้อนค่ะก็จะเริ่มหายค่ะกรณีของหนึ่งนะคะนอนพักเยอะๆวันที่สามก็จะดีขึ้นเยอะแล้วค่ะส่วนมากจะเป็นแค่ตอนล้มหัวลงนอนกับตอนเอาหัวขึ้นจากหมอนนั่นแหละค่ะแล้วก็การเดินยืนได้ปกตินะคะแต่ก็ค่อยๆทำช้าๆค่ะต่อมาก็ทำกายภาพบำบัดสักสองสัปดาห์ก็จะกลับเข้าที่แต่โรคนี้หมอบอกว่าจะไม่หายขาดนะคะเคยเป็นแล้วก็จะเป็นได้อีกค่ะหากเกิดปัจจัยกระตุ้นปัจจัยกระตุ้นที่จะทำให้เกิดโรคนี้ขึ้นได้อีกนะคะควรหลีกเลี่ยงการได้รับการกระแทกที่ศีรษะอีกนะคะ การก้มๆเงยๆศีรษะอย่างรวดเร็ว แคะหูลึกๆค่ะ ฟังเสียงดังๆ การกระโดดโลดเต้น และการพักผ่อนน้อยเป็นต้นค่ะ อุปสรรคการ อุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตก็เช่น ไม่ควรขับรถเองนะคะ และสุดท้ายการรักษาที่หายขาดค่ะ ถ้าใครกลัวการผ่าตัด แนะนำหมอซันฝังเข็มที่บางปะกงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าหนุ่มสาวหรือแก่รู้สึกว่าชีวิตเราบอบบางจริงๆค่ะ สรุปการเวียนศีรษะบ้านหมุนเกิดจากอวัยวะที่มีหน้าที่ควบคุมระบบการทรงตัวของร่างกายของเรานะคะ มีหนึ่ง มีหูค่ะ อย่างที่หนึ่งได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะ สอง ตาค่ะ สายตาการมองเห็น สาม สมองระบบประสาท และสี่ หัวใจที่มีหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงที่สมองค่ะ ถ้ามีอาการชาที่ประสาท ปากเบี้ยวนะคะ ต้องรีบส่งรักษาด่วนนะคะ เพราะเกิดจากสมองค่ะ และถ้าใครเกิดเวียนศีรษะบ้านหมุนนานเกินหนึ่งนาที มีอาการหูอื้อ การได้ยินเสียงผิดปกติ หรือว่ามีเสียงแปลกๆนะคะ ก็เกิดจากหูเช่นกันค่ะ แต่อาจจะไม่ใช่โรคตะกอนหินปูนในชั้นในหูหลุดนะคะ ควรปรึกษาแพทย์คอหูจมูกปากค่ะ
ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ค่ะ คลิปต่อไปก็จะเป็นท่ากายภาพบำบัดนะคะ คลิกที่คลิปถัดไปได้เลยค่ะ